แป้งเปลี่ยนเปลี่ยนทางแป้งตัวไปให้พี่เห็นแม่น้ำ
เอาเพลงมาทำไม
มาแล้ว
อ่า
เอ๊ะตะวีเก้ากันนะ
เออ
เอ๊ะเก้ากันนะอีเลยเลยเห็น
ตั้งเห็นตั้ง ตั้งเห็น เห็นเบิด
ไอ้หมดเอก
ไอ้หมดเอ็ก
ออกกำลังกายกับยายแมวนะคะ ริมทะเล เฮวากีตอส เสียละมูสิกิ
<laughs> เออ มุสิเกมา
มูสิเกีย
เออ
เออ
อ่า ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกาย เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า
Urheilu,
เปลี่ยนท่า
urheilu, urheilu, aerobik, aerobik.
อาราบิก อาราบิก เปลี่ยน เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า เอาท่า
ชีวิต ชีวิตยายแมวริม
เออ
ชีวิตยายแมวริมทะเลสาบ
เออ <laughs>
ไอ้ยา
เออ
ไอ้ยา
เออ เอาเปลี่ยนท่า เออ เออเฮอ อืม
พิว
อืม
จิ๊บจิ๊บถึงสิบนาทียัง
ยังเพิ่งได้หนึ่งหนึ่งนาที
ออกกำลังกายกับยายแมวนะคะ
อ่า
ยายแมวพาออกกำลังกายที่ริมทะเลสาบที่ฟินแลนด์นะคะ
อืม
ออกกำลังกายดีต่อใจ
กี่โมง
ดีต่อใจขณะนี้เวลาก็ ห้าโมงเย็นที่ฟินแลนด์ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เป็นฤดู
อ่า
summer
อ่า
ก็จะมีแดดสว่างถึงเที่ยงคืนนะคะ
อืม
แต่ก็สว่างทั้งคืนแหละค่ะ <laughs> สว่างทั้งคืนเลยแล้วก็
เอาสุขภาพ
สว่างทั้งคืนเมื่อเช้าตีสี่ไม่ได้ตื่นไม่นอนเลย <laughs> เพราะอะไรนะคะ
<laughs>
ท้องฟ้าสว่าง
เออ ใคร ใคร ใครรักก็ขอ ขอกดไลค์กดแชร์บอกเขาด้วย
กดไลค์กดแชร์ติดตามยายแมว
เป็นกำลัง
in Finland นะคะ ช่องของยายแมวค่ะ แกชื่อยายแมวภาษาไทยนะคะ ยายแมวแล้วก็ in ค่ะ in ภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ
ยายแมว in Finland ค่ะ
มีตัวอะไรมั่ง
ก็ยอยักษ์ก็ยายยายแมวภาษาไทยแหละค่ะ แล้วก็ I N in
โอ
แล้วก็ฟินแลนด์
โอเค
ช่องยายแมวนะคะ ติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายแมวด้วย ขอบคุณมากค่ะ รักนะจิ๊บจิ๊บขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ เราจะผ่านไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย